สวัสดีครับ จากร้านเปรมประชาแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นการลองในส่วนของเครื่องซักผ้า นะครับผมเป็นเครื่องซักผ้า Hisense สินค้าตัวโชว์นะครับ ก็ตัวนี้เป็นขนาด สิบ กิโล แล้วก็มีหกอบ หก กิโลนะครับผม ตัวนี้ก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกของตัวเครื่องนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องตัวนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้ปลดล็อกถังนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเครื่องซักผ้าฝาหน้าทุกยี่ห้อนะครับ ต้องปลดล็อกถังนะครับ ตัวนี้จะมี สี่ จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ จุดนะครับ ต้องปลดล็อกถังทั้ง สี่ จุดนะครับ ตัวเครื่องซักผ้า ตัวนี้ผมจะลองแค่ spin รอบไม่จัดนะครับ เพราะว่าถ้าลอง spin รอบจัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังล็อกถังไว้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมมาเลือกตัวนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้มันจะเป็นในส่วนของ off นะครับ คราวนี้ผมจะมาลองที่โหมด spin นะครับ spin นะครับ ตัวนี้เราก็มาเลือกในส่วนของการปั่น ตัวนี้เป็นรอบที่ หนึ่งพัน รอบต่อนาทีนะครับ ผมเลือกตัวนี้ได้สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย รอบนะครับ ผมเลือกที่ สี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องเนี่ยยังไม่ได้กดล็อกปลดล็อกถังเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Start แล้วก็ Push นะครับ ก็ลองกด Start ดูนะครับ ตัวนี้ล็อกถังนะครับ เสียง ตัวตัวล็อกถังดังครับ รอสักพักนะครับ แต่ผมก็คงไม่ไม่ไม่ลองนานมากนะครับ ตัวนี้เช็คระบบนะครับ นี่นะครับ ถังเริ่มหมุนนะครับ แต่เราจะลองรอบจัดๆไม่ได้นะครับ ก็จะลองรอบแค่ ธรรมดานะครับ ก็คือรอบไม่จัดมาก เพราะว่ายังไม่ได้ทำการปลดล็อกถังครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้าทุกตัวเนี่ยต้องปลดล็อกถังข้างหลังนะครับ แล้วก็ ทำการตั้งระดับน้ำนะครับ ทั้ง แนวตั้งและแนวนอนนะครับ เพื่อจะให้สมดุลของตัวเครื่องกับไอตัวพื้นเนี่ยมันมัน balance กันมากที่สุดนะครับ เพราะการทำงานของเขานี่ทำงานด้วยรอบความเร็วจัดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แต่ตัวนี้ผม test ที่ สี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม จะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบ รุ่นนี้รองรับทำอุณหภูมิได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า องศาซีนะครับ ผมจะลองแค่นี้นะครับผม เพราะว่าผมไม่ไม่จำเป็นต้องลองนานนะครับ เพราะว่าลองก็ถ้าจะรอจนจบนี่คงต้องใช้เวลาพักใหญ่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ